ครับกลับมาอยู่กับผมกันเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในเกม Minecraft นั่นเองนะ วันนี้ก็จะเป็นบ้านของผม รีวิวกันหน่อย อันเตียงนอน นี่โต๊ะครับ แล้วก็มี สติ๊ก เก็บสติ๊กก่อน ที่เก็บสติ๊กแบบง่ายได้ สติ๊กไม่เก็บอะ เก็บสติ๊กยังไงเนี่ย เราก็มีโลแล้วนะ แต่สติ๊กเนี่ยเก็บยังไงเนี่ย อ๋อรู้แล้วทำไมเก็บไม่ได้ เพราะว่าของเต็มไงล่ะ ต้องโยนของทิ้งแล้วแหละปั๊บ เอาอันนี้ อืม แล้วก็ไม่เอาอันไหนดี ของมันจะเต็มแล้วอ่ะ ไม่เอาถ้วย อืม เอา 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 ไม่เอา เอา ไม่เอา เออ เอาให้เก็บหินก่อน เก็บหินไว้ตรงนี้ ไม่ต้องขุดเป็นบ่อแล้วแหละ ของเราเต็มตัวหมดแล้ว สงสัยต้องสร้างกล่องแล้วนะครับ ฆ่าไก่กัน เดี๋ยวค่อยฆ่าทีหลัง ตอนนี้เรากลับบ้านไปคราบกล่องก่อน อืม กล่อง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  นี่ไงกล่อง ปึ๊บ เอามาเลย จึ๊บ จะเป็นที่เก็บของ เก็บไม่ได้เหรอ ต้องใช้ต้องขุดอีกบล็อกหนึ่ง ทำไมกล่องเก็บไม่ได้ ของเก็บไม่ได้จะซ้ำ เอากล่องมานี่ เอากล่องหาย ช่าง กล่องหายเฉยเลย ต้องเก็บกล่องไว้ที่อื่นหรือเปล่า ต้องทำให้ตรงนี้กว้างกว่านี้ กล่องมาอีกทีนะครับผม กล่องกล่องกล่อง ทำกล่อง ปึ๊บ โอเค ได้กล่อง ก็เริ่มหิวแล้วกินข้าวก่อน อ่า วางกล่อง นี่ไงเปิดกล่องได้ละสงสัยใกล้เกินไปอะ เก็บของเข้าไป เก็บห้องเก็บหินก่อน เก็บไม้ เก็บของที่ไม่จำเป็นลงไป เก็บเก็บเก็บ ก่อนเราต้องใช้ดินด้วย บล็อกหิน ฟินเอาเหล็กไปเพื่อเหล็กหาย จูงไปด้วย ธนูไม่ต้อง สติ๊กประตู ชามไปด้วย โอเคแค่นี้แหละ กล่องจะอยู่ตรงนี้ตรงหัวนอนเรา วันนี้เราจะมาเลี้ยงสัตว์กันนะ ดูก่อนเชือกอยู่ไหน เมื่อกี้เอาเชือกไป เชือกมานี่ อืม เราจะมาตามหากัน เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรด้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ยพอดี อุ้ยพ่นน้ำลายใส่ ขอลากมาตัวหนึ่งได้ไหม โอเคมานี่ จะฆ่าชาวบ้านเลย ก็สักหน่อย ไม่เห็นไหม โอ้โห ไม่มีอะไรเลย อืม เชือกมาให้ฉัน มาในไอ้สีน้ำตาลก่อนจะฆ่าอันนี้ กลับมานี่ก่อนพ่อค่ะ อุ๊ยเจ็บ พันลายใส อุ๊ย ได้เชือกแล้ว ทีนี้นายก็อยู่อย่างสงบได้ กับฉันไง อ้าวเชือกขาดแล้ว เชือกอยู่ไหนเนี่ยนี่ไง ตรงนี้เป็นทางเข้าเหมือง ขอคาบแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวผมจะคาบที่อันนี้อ่ะ คาบลาวอ่ะ มีลาวให้คาบไหมอ่ะ อันนี้ครับใช่ไหม อันไหนที่สามารถมาได้กับอันนั้นนะ แต่ไม้นี่ขาดแคลนเหลือเกิน ไปตัดไม้ก่อนดีกว่า ไม่น้ำตาลลงมา ไปตัดไม้ก่อนนะ ตัดไม้ให้พอเพียงเลยนะเจ้าหล่า แกหมดแล้วอะ อันนี้มันได้ได้ไหมอ่ะ กาอันนี้ อันนี้สแลสติ๊ก สติ๊ก ขาดไม้ จะทำราว ได้ราวมันแล้ว มาแต่ง เข้าใจแล้ว ง่วงละนอนดีกว่า ตื่นขึ้นมาแรกเคลียร์ของก่อนเลย เออสติ๊กออกไป สติ๊กออก หืม พอดี โอ้ยสบียสบีย อย่านะ โอ้ยเกือบแล้วนะครับเนี่ย เจอเนื้อซอมบี้เลย เปิดดิเจ้าซอมบี้ เอ๊ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ยพวกซอมบี้พวกนี้ มีเจ้าลา เจ้าอะไรต่างๆด้วย เจ้าแกะ จะเลี้ยงลา แต่ลามันตีเลยนะ เห็นไหม เอออยากฉี่อ่ะ แต่เลือดมันน้อยมาก ไม่เป็นไรก็ล่ะ โอ้ยโอ๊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 ยติดไฟโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เจ็บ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  เอาเจ้าติดอยู่แล้วโอ๊ยโอ๊ย อ่าติดเจ็บ โอ้ย โอ้ยพอแล้วสวัสดีครับ บ๊ายบาย